บทนี้ชื่อ My Secret Moon นะครับ ในห้อง <coughs> นั่นไงเอาละ ในห้องที่เงียบจนได้ยินเสียงกำแพงคุยกันคุณกลับมามีสติ กระจูของคุณหดเหี่ยวปอแป้ มันเพิ่งได้พักงาน มันพักงานของมันเพื่อให้สติของคุณกลับมา ในห้องที่เงียบจนได้ยินเสียงกำแพงคุยกัน คุณได้ยินเสียงใครอีกคนในห้องน้ำ ผ้าห่มที่หล่นอยู่ใกล้เตียง และน้ำหนืดข้นแต่แห้งไปแล้ว คุณรื้อฟื้นความทรงจำ รายรับรายจ่าย ปริมาณความเมาของตน ขมับคุณปวดตุบ กระจูคุณปวดหนึบ อาบต่อเลยนะเธอบอก เสียงฝักบัวหยุด คุณยังจำได้ คุณเปิดฝักบัว คุณจ้องหน้ามนุษย์หัวควยคนหนึ่งที่กำลังจ้องควยตัวเอง คุณกลายเป็นของเธอในห้องที่ไม่รู้ว่ากลางคืนหรือกลางวัน คุณกลายเป็นของเธอในวันที่ไม่อยากทั้งที่ต้องการ คุณกลายเป็นของเธอ ในวันที่ต้องการจะตายแต่ความสัมพันธ์คือกิจวัตรอย่างหนึ่ง คุณกลายเป็นของเธอ เอาจริงนะเธอบอก ฉันไม่เคยเสียวหรือสุขเลยเวลาทำกับคุณ มันมีแต่ความเจ็บ ทุกอย่างมันหายไปหมดเมื่อคุณสัมผัสฉัน เสียงลมหายใจของคุณด้วยมันไม่เคยมีชื่อของฉันเลย ถึงเล็บของคุณจะถูกถอดจนหมด ถึงฉันจะสัมผัสคุณไปแทบทุกส่วนอย่างไรแต่ก็ยังเจ็บเพราะคุณ อาบน้ำซะ กลิ่นของใครอีกคนจะได้หายไปด้วยตัดเล็บซะฉันจะได้เจ็บจากคำพูดของคุณน้อยลงโทษครับกินน้ำ
เย้
คุณกลายเป็นของเธอคือสิ่งที่คุณต้องการจะหลีกหนีให้พ้นสายตาหลอกลวงไม่เคยเข็ดจำในความสัมพันธ์ที่สุดท้ายคุณก็ต้องมาโกรธตัวเองที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง หรือมองหน้าตัวเองไปเจอกับสายตาที่ไม่เข็ดจำของคุณ คุณกลายเป็นของเธอจากต้นคอถึงเล็บตีนปากเธอคือเจ้าของ จากเล็บตีนถึงเปลือกตาปากเธอคือเจ้าของ ขาที่รัดขาคุณ <coughs> อ้อมแขนที่รัดแขนคุณปากที่เรียกชื่อคุณร่างเธอคือผู้บงการคือผู้ตัดสินผู้ไถ่บาป บาปที่ไม่นานหรอกหลังจากที่มันอยู่ในกำมือของเธอเข้าไปในร่างของเธอเนินอกของเธอมันพร้อมที่จะสารภาพไปหมดพร้อมจะเปิดเผยความลับไปหมดพร้อมจะน้อมรับความผิดที่คุณเคยทำคุณไม่เคยทำคุณโกหกเธอโกหกเธอเคยทำแต่ไม่บอกเธอเคยบอกแต่ไม่ฟัง เธอเคยฟังแต่คุณลืมเธอเคยลืมแต่คุณจำเพลงที่มักจะวนไปเพลงที่มีอยู่9เพลงใน1อัลบั้มแต่เธอฟังมันไปแล้ว1เพลง9ชั่วโมง สิ่งที่สร้างใครสร้างสิ่งที่ไม่สร้างใครสร้าง มันไม่มีจริงมันไม่ใช่ทั้งหมดมันจริงทั้งหมด สิ่งเหล่านี้จะพุ่งออกมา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 อยู่บนตัวคุณท้องคุณควยคุณจนคุณกลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งอับอายจนอยากจะไปล้างตัวเอง แล้วเธอก็กอดคุณโถพ่อคุณรู้สึกผิด แล้วเธอก็กอดคุณโถพ่อคุณรู้สึกผิด พาผู้ไถ่ของคุณกอดคุณเสียแน่น เธอใช้มือลูบหน้าอกคุณท้องคุณหน้าท้องเธอหลังเธอเธอเกิดกลิ้งอยู่กับคำสารภาพบาปของคุณพลิกตัวซ้ายขวารับรักของคุณจนคุณได้กลิ่นคาวของตัวเองจากมือเธอแขนเธอหน้าอกเธอหลังเธอ ถึงแม้น้ำที่ข้นคลักหยดสุดท้ายจะปิดรูเยี่ยวของคุณแล้วก็ตามพระผู้ไถ่ของคุณก็กำลังสนุกกับพิธีนี้แขวนค้างตัวเองอยู่กับการกอดคุณจูบคุณเกือกกลิ้งอยู่กับคำสารภาพบาปของคุณพลิกตัวซ้ายขวารับรักของคุณจนคุณได้กลิ่นคาวเลือดของตัวเองจากมือเธอแขนเธอหน้าอกเธอหลังเธอพระผู้ไถ่ของคุณกำลังเล่นสนุกกับการละเล่นนี้จนพิธีกรรมจบลง จนเธอจำได้ว่ามีสิ่งใดสำคัญกว่า เราไปอาบน้ำก่อนนะเธอบอก เมื่อคุณออกมาเธอหลับไปแล้ว คุณนึกถึงประโยคที่พร้อม คุณนึกถึงประโยคที่สมบูรณ์พูนพร้อมประโยคหนึ่ง บทที่คุณเคยฝันว่าจะเขียนถึง <coughs> คุณแต่งมันจากที่นอน แผ่นหลังเรียบเนียนไร้รอยต่อ ไม่ใช่ แผ่นหลังเรียบเนียนไร้รอยตำหนิเปลือยเปล่า โค้งไหล่เธอที่คุณมองใบหน้าที่คุณจ้อง ปากที่ไร้เสียง คำโกหกที่ตอนนี้หลับไปพร้อมกับเธอ ดวงตาที่ปิดซ่อนบ่ออารมณ์ เนินอกที่หายใจสม่ำเสมอ ร่างที่เย็นเฉียบเหมือนขวดน้ำในตู้เย็นที่คุณรู้ว่าถ้าคุณกอดเธอเธอจะรู้สึกถึงการมีคุณอยู่ อกที่คุณกำลังกลับไปสู่หลังจากนี้ <coughs> มันขึ้นต้นว่าท่าทางหลั่งไหล ท่าทางหลั่งไหลไปกับทุกหยาดหยดของน้ำตาที่ร่วงหล่น ท่าทางหลั่งไหลไปกับวัยที่ร่วงโรย ท่าทางหลั่งไหลไปกับขวบปีที่30แต่ประวัติศาสตร์ของมึงก็ไม่เคยทำให้มึงเรียนรู้อะไรขึ้นมาเลย ท่าทางหลั่งไหลไปกับความสัมพันธ์ที่กลับไปกลับมาทำลายตัวเองอีกครั้งทำลายตัวเองครั้งใหม่กลับไปกลับมาแล้วทำลายตัวเองอีกครั้งใหม่ อีกครั้ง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 และอีกครั้ง ท่าทางหลั่งไหลไปความสัมพันธ์ชุดเดิมนั่นแหละสาดกระเซ็นอีกครั้งความคิดยับยั้งชั่งใจหลบไปอยู่ข้างหลังอีกครั้งหัวจิตหัวใจ เลยกลายเป็นท่อนไฟส่องแสงนำพากระดอนำทาง จุดให้เกิดดอกไม้ไฟพวยพุ่งพล่านระเบิดกลางอากาศอันสวยงามของท้องฟ้ายามค่ำของปลายควย ไหลผ่านไปตามตัวอยู่บนเตียงไปในคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่มันจะไม่พบกันอีก ท่าทางหลั่งไหลไปกับคำที่ร่วงหล่นออกจากปากที่เต็มกลืนไปด้วยน้ำหูน้ำตาที่บอกว่าเป็นคนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไหร่ ท่าทางหลั่งไหลไปความเหนื่อยอ่อน ในการขานรับทุกสรรพเสียงใหญ่ ใหญ่น้อยที่เธอมักจะเล่าให้คุณฟังและเธอก็รับแล้วคุณก็รับฟังมันอย่างตั้งใจด้วยคำพูดว่าอ่า ใช่ใช่อืมอืมอืม ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ ท่าทางหลั่งไหลไปกับ25วินาทีที่คุณเอาคืนมาไม่ได้เฉลิมฉลองไปกับความสัมพันธ์เก่าครั้งใหม่อีกครั้ง และน้ำกามของคุณที่ท้ายที่สุดเธอบอกว่าสกปรกเมื่อมันอยู่กับตัวฉันและคุณไม่เคยล้างมันออกเลย ในตอนเช้า เธอนึกถึงใครคนหนึ่งที่แปลกหน้าด้วยดวงตาคู่เดิมและใจข้างเดิม ในตอนสาย เธอนึกถึงใครคนหนึ่งที่แปลกหน้า ด้วยดวงตาคู่เดิมและใจข้างเดิม ในตอนบ่ายเธอนึกถึงใครคนหนึ่งที่เคยแปลกหน้า ด้วยดวงตาคู่เดิมและใจข้างเดิม ในตอนค่ำ เธอนึกถึงใครคนหนึ่งที่เคยแปลกหน้า ด้วยดวงตาคู่เดิมและใจข้างเดิมเสมอมา ขอบคุณครับ